ตำหนักเฮฮา ตอนแม่หมอของพี่
ให้ลองไปกราบ
สอนเป็นประจำ
กราบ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 
ดีนะเฮ้ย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 เดี๋ยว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 คุณ
ครับพี่
บอกเพื่อนคุณด้วยผมไม่ใช่อาจารย์
เอาเขาไม่ใช่อาจารย์
อ๋อ ไม่จะบอก
เป็นลูกศิษย์โอ้โหมารยาทดีนะเนี่ย
ครับนึกว่าอาจารย์ครับพี่
ได้ มาครั้งแรกปะเนี่ย
ครั้งแรกครับ
เพิ่งมาที่นี่
ครับ
ใครแนะนำมา
คุณนิกกี้ครับผมใช่
เดี๋ยวถามชื่อก่อนนะ
ครับ
มากี่ท่านเนี่ย
สองคนครับพี่
สองคนเหรอ
ครับ
มากันสองคนนะชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอาที่พ่อเรียกหรือแม่เรียก
อ๋อไม่เหมือนกันเอาพ่อเรียก
ไม่เหมือนฮะ เอาเรียกตอนเช้าหรือเรียกตอนเย็นเย็น
เอาตอนเย็น
เอาเย็นนี่ตั้งแต่6 โมงหรือ2 ทุ่มไปแล้ว
6 โมง
เรียกตอนเมาหรือไม่เมา
เอาไม่เมา
ไม่เมานี่เอาเป็นสุภาพหรือหยาบคาย
เอาสุภาพ
สุภาพมากขนาดเข้าโรงแรมได้หรือว่าตอนอยู่บ้านเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆนี่
เอาอยู่บ้านเฉยๆ
พี่เป็นคนไม่รำคาญคนเนาะ
ไม่ถ้าผมทำลงทะเบียนไม่ละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์แม่มาเห็นเนี่ย
ครับพี่
มันจะไม่ถ่ายมันจะไม่แม่นไง
ครับพี่ครับผมได้ครับ
ก็มากันสองคน
สองคนครับ
ตกลงชื่ออะไร
ชื่ออาไทยครับ
อาไทยนะ
ครับผมใช่ครับ
อาไทย
ครับ
แล้วเพื่อน
ชื่ออะไรครับ
ออด
ฮะ
ออด
ออสอะไรครับ
ออดปากดี
ออสปากดี
ออสปากดี
ครับ
ทำไมปากดีอ่ะ
ปากดี ออดปากดีไงไม่นุ้ย
อ๋อ
อาจารย์
เอาเขารู้จักชื่อผมด้วย
รู้จักครับไปเดินป่ากับผมมาสิ ไปฉี่รถจอมปลวก
เฮ้ย
โอ้โหไอ้นั่นบวมเป่งเลย
อุ้ยตายแล้ว
พาไปไหว้ยังไม่บอกจอมปลวกอีก
ว่า
ขอให้ความปวดหายไปแต่ความใหญ่เท่าเดิม
<laughs> จริงปะเนี่ย
จริงพี่
แล้วก็ยังใหญ่เหมือนเดิม
ยังใหญ่เหมือนเดิม
ไอ้น้องจำกอปลวกได้ไหม
ดูครับ
จะพาอาจารย์ไปดู
อาจารย์ ดูอาจารย์
เดี๋ยวพาไปนะ
ครับ
โอเค
แต่ทีนี้มันไม่ใช่เรื่องนั้นอย่างเดียวเลยพี่
เอาไปเรื่องไหนอีกอะ
กลายเป็นพูดสัตว์ชนิดไหนเป็นอย่างนั้นเลย
หมายถึงอะไรไม่เข้าใจ
พี่อยากรู้ไหมล่ะ
ครับ
คือพูดสัตว์ปั๊บนี่เขาจะเป็นอย่างนั้นเลยเป็นสัตว์ชนิดนั้นเลย
ยังไง
พี่ว่าแปลกไหม
แปลก
อ่ะ ลิง
เยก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 
ลิงร้องเสียงเจ๊กๆแต่ทำงู
ลิง โหนต้นไม้อยู่
นี่ไปโดนไปเยอะนะเนี่ย
มันโหนกิ่งอยู่พี่ลิง
แล้วมีอะไรอีก
เสือ
โอ้
มือเหมือนลิงแมว
แมว
แมวยาวๆ
แมวแมว
แมวหลายตัวนี่
ไม่งั้นมันสั้นพี่
แล้วมีอะไรอีกอะ
กิ้งกือ
กือกือ
นี่กิ้งกือร้องกือตรงๆแล้วงูหางกระดิ่งอะ
งูหางกระดิ่ง เฮ้ยน่ากลัว เห็นว่าพี่เป็นได้หมดอะ
น้องมาผิดที่แล้วล่ะ
ทำไมพี่
พาเขาไปโรงพยาบาลเถอะ
โอ้โห ที่ไหนก็รักษาไม่ได้เขาบอกอาการอย่างนี้มันต้องแบบไสยศาสตร์
เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวปรึกษากับอาจารย์แม่
ได้ครับพี่
นะรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะใจเย็นๆใจเย็น
ครับผมครับ ครับ
เดี๋ยวไปตามให้
ครับผม
แม่จ๋า แม่จ๋า ลูกศิษย์เข้ามาจ้ะแม่
จ้าจ้า จ้ามาแล้ว
จับจ้ะ
เฮ้ย อันนี้อะไรพี่มี
กระซิบแม่
ขอกระซิบ
ใช่ นะครับน้องรีบไปไหนปะ
ไม่ไปอยู่ได้ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะ
ครับผมได้ครับจนกว่าเพื่อนจะหาย
แม่เขากำลังสื่อจิตอยู่
ได้ครับ เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยไอ้คนนี้อยู่คนนี้มีกรรมเฮ้ย
แม่บา
ย่าบาหยัน
ไม่ใช่ย่าบาหยัน
อะไรอ่ะ
ย่าบาโฮส
เออ
บ้าน อยู่ทิศตะวันออก
ทิศตะวันตกครับ
มีแฟนแล้วนี่
โสดครับ
แม่เปลี่ยนองค์ประทับเถอะ องค์นี้ไม่แม่นเลย
เราต้องหายนะเราต้องหายนะ
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนองค์แป๊บนึงเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ครับพี่ ได้ครับ
มาแล้วเข้าแล้วไหว้เข้ามาแล้ว
เฮ้ย
หรือเป็นลูกครึ่งจริงไหม
ไทยแท้ๆครับ
ชอบผู้หญิงผมดำใช่ไหม
ผมขาวครับ
ขอทำไฮไลท์
ทำไฮไลท์
ชอบนางงามหรือนักมวย
ชอบนักมวยชอบนางงามใช่ไหม
ชอบ
เปลี่ยนชุดกันเถอะพี่ อุ้ยเฮ้ยแม่
ล็อกของ
พี่
ล็อกของ
พี่แม่กัดนิ้วพี่ แม่
ลบหลู
ลบ ไม่ใช่
โอ้ยแม่โอ้ยกัดซะน้ำลายโชกเลย
เลือดเปล่า
แม่เปลี่ยนองค์เถอะ
เปลี่ยน
องค์นี้ก็ไม่แม่นขอองค์สุดท้าย
ได้ครับพี่ มาแล้วอันนี้มาแล้ว
แม่มาแล้ว
อัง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 เยสกาดาเมดิโดราเอม
พี่อะไรตลกกับผมปะเนี่ย
ร่างโดเรมอนประทับ
เฮ้ยโอ้โห ร่างโดเรมอน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
เฮ้ย อยากให้รักษาเพื่อนหน่อยครับแม่
แม่จ๋า เอาอุปกรณ์ให้เขารักษาเข้าไป ของดีนะมีแล้วก็เก็บไว้
ครับพี่
นี่คือระฆัง หยุด ปีศาจ ใช้ไม่ยาก
ยังไงอะ
สมมุติว่าเขามีอาการแบบนี้นะทำเสียงสัตว์ออกมาแบบนี้เขย่ากลิ้งเสียงนั้นจะหยุดทันที
ใช่เปล่าพี่
จริง ลองดูดิ น้องเหมือนน้อง
นี่มันใช้ยากพี่
ไม่ยากหรอกน้องไปทำให้มันยากเองไงแหละ
เอา
จับอย่างนี้จับ
อ๋อด้านนี้
ป้อม
หมาหอน
เออ
น้องต้องเขย่าให้เร็วกว่านี้หน่อยนะ
ใช่พี่
หมาหอน
เออ
แมวกัดกัน
เออ
แม่จ๋าแม่ เอานี้เก็บไว้เลย
โอ้ขอบคุณครับพี่หายเลยนะ
เก็บไว้ หายเลยหายเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากจะถามอะไรอยากจะให้แม่ช่วยอะไรก็บอกอีกนะ แล้วน้องอ่ะ
ครับพี่
อยากจะ
ยังไงฮะสรุปแล้วยังไง ทำให้กูกับผัวเลิกกันน่ะ เพราะมึงใช่ไหม ฮะ ใช่เปล่า
ป้าขอโทษครับมีปัญหาอะไรกับเพื่อนผมเนี่ย
เนี่ยทำให้ฉันกับผัวเลิกกัน
เขายังไม่ทำอะไรเลยเขายังป่วยอยู่เลย
นี่แม่หมอป่ะ
ไม่ใช่ อันนี้หนีหมอ
แล้วไหนแม่หมอ
นี่
นี่
แม่หมอหรือแม่ซื้อ
มีปัญหาอะไรไม่ทราบ
หล่อนใช่ไหมแม่หมอ
ทำไม
ที่ทำให้ฉันกับผัวเลิกกัน
ป้า หยุดกล่าวหาอาจารย์ผมเดี๋ยวนี้นะมีหลักฐานอะไรมายืนยันอ่ะฮะ
ก็นี่แหละทำเสน่ห์ให้ผัวฉันเลิกกับฉัน
ก็หมอเขาต้องทำเสน่ห์ไงใครจะเลิกกับใครแยกกับใครมันไม่เกี่ยวกับหมอ
จะมาทำอะไรกับผัวฉัน
เอ้าแล้วมีหลักฐานอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
เร็วต่ำช้า หน้าตาก็อย่างนี้ฟันก็ไม่มี
โอ้ตัวเองมีมากกว่าซี่เดียว นี่มาพูด
ถ้าแน่จริงอะนะป้าไปเอาผัวป้ามาเลยดีกว่าจะได้ยืนยันกันไปเลย
อยู่นี่นี่เอง นิดหน่อย กลับบ้าน
กลับทำไม
เธอเนี่ยเมาแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย
วิ ควบคุมตัวเองไม่ได้
กลับบ้านเลยนิดหน่อย
อะไร
กลับบ้าน
ก็เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เธอมาโวยวายคนอื่นได้ยังไงล่ะ
ก็มันทำเสน่ห์ใส่เธอใช่ไหม
ฉันอายคนนะเนี่ย
อายทำไมคนเยอะแยะ
อ้าวคุณเหรอที่เป็นสามีของ
ผมครับ
เขาเนี่ย
ไม่ใช่สามีครับสามีเก่าครับพี่
อ้าวเขาเลิกกัน
เลิกแล้วพี่ไม่ไหวพี่
เขามีสิทธิ์ที่จะเลิกนะ
ไม่ไหวแล้วเวลาเมาอะชอบจำผิดจำว่าตัวเองเป็นผู้ชาย
อ้าว
มันละเมอกับผมอะอยากเอาช่างแต่งหน้าอยากเอาช่างแต่งหน้า ไม่ไหวแล้ว
เอา
ไม่ไหวแล้ว
ไปแต่งที่บ้าน
โอ้ยสัตว์เติมซะเยอะเลย
พี่ครับพี่ไปทะเลาะข้างนอกเถอะสำนักนี้ไม่อยากรับรู้เรื่องของใคร
กลับบ้านเถอะ ฉันเลิกกับเธอ เลิกกัน
สรุปว่าเลิกใช่ไหม
เลิก
ฉันไม่ยอมเลิกอ่ะ
แต่กูจะเลิกกับมึงไง
กูไม่เลิกไง
กูเลิกกับมึง
เดี๋ยวคุณจะเลิกกับผู้หญิงคนนี้
กูไม่เลิก
ใช่ครับ
แสดงว่าคุณมีเมียใหม่แล้ว
มีแล้วครับ
แล้วเมียใหม่ของคุณใคร
น้องนุ้ย
อ๋อ ที่แท้มึงก็มาติดแม่หมอนี่เอง
น้องนุ้ย
หนีผีเน่าไปเอาโลงผุ
ได้ยินไหม
มันสวยชัดตรงไหน
สวยกว่าเธอทุกตรง
เอาหน้ามาเทียบกันดิ
ไหนอะ
ยิ้มอาจจะยิ้มสิ เป็นไงฉันบอกเธอแล้วให้ถอนฟันถอนฟันเธอไม่ยอมถอน
ก็ไม่เห็นช่วยดีเลยแล้ว
น้องช่วยว่าจังอยู่
ปิดสำนักวันนี้แม่หมอไม่รับแขกแล้วออกไปได้แล้ว
ไปเลย
ไม่ออก กูจะรอถ่ายคลิป กูจะดูว่าไอ้นิกกี้มันเอากับแมงอะไร
ได้ กูก็จะรอดูเหมือนกันว่าอาทิตย์หน้ามันก็แต่งหน้าเขาไหม
เอาสิ
เอาสิ
ขอด่าออกอากาศทีได้ไหม ไอ้ซัด
อย่างนี้เจนิดหน่อยขอให้คำว่ามาให้เอามาให้พูดนะคะนายน้อยนิกกี้